วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ให้การต้อนรับ Management and Science University School of Hospitality and Creative Arts ซึ่งเดินทางมาจากมาเลเซีย ได้ติดต่อขอเข้าเยี่ยมชม หลักสูตรคหกรรมศาสตร์ ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยจุดประสงค์ของเขานะคะ ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของคหกรรมศาสตร์ และที่เขามีความสนใจเป็นอย่างมากเลยก็คือ ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสองมหาวิทยาลัย ให้เกิดการเรียนรู้วัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ